ครับ สวัสดีครับ ผมเต้ยพงศกรเมตตาลิกานนท์นะครับ วันนี้ก็มา รับปริญญาครับ จบที่คณะนิเทศศาสตร์ภาควิชาการโฆษณามหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ จบปริญญาตรีครับ ก็รู้สึก ดีใจครับ ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นปริญญาใบแรกของครอบครัวครับ ก็ ให้คุณพ่อคุณแม่ครับ ก็ ดีใจ ก็อยากจะ ขอบคุณทุกๆคนครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับที่มาในงานวันนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงศิลปินด้วยกันครับที่มาในร่วมแสดงความยินดีกับผมครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงหรอ วันนี้ก็รู้สึกดีค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบจะรับได้ไหมจะก้าวผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็
ถอยหลังถูกหรือไม่จะติดเฟรมคนอื่นหรือเปล่า
ใช่แล้วก็
ขอบคุณพ่อแม่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ครับเราอยู่กันที่งาน รับปริญญามกรุงเทพ คนอย่างเยอะเลยโอ้โหแน่นเหมือนกันไม่เคยมากันนะผมก็ไม่เคยมาครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จก้าวหนึ่งในชีวิตก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันทั้ง 4 ปี ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยสนับสนุนทุกๆเรื่องค่ะ
วันนี้ดีใจมากค่ะที่จบการศึกษา ก็ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณเพื่อนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ตอนนี้ก็ปีหน้าก็โทร อีกใบหนึ่งก็ฝากความหวังไว้ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจไหมจบแล้ว
มากค่ะ
ดีใจที่สุด
ขอบคุณคุณแม่มากค่ะที่ทำให้เรียนจบได้
โอ้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับโอ้โหสุดยอดถ้าเกิดไม่มีเขาเลยนะครับไม่สามารถเรียนจบได้ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณอาจารย์ของผมเองที่เขาทำให้ผมจบมาถึงทุกวันนี้และเรียนรู้และได้ออกไปใช้ชีวิตในภายภาคหน้า
ใช่
เนาะ